ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนด้วยละกันครับ ที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีถองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องหลังปีใหม่ด้วยละกันครับผม ใครที่ไม่ทันนะครับ มาแล้วเด้อพี่น้องนะครับสำหรับสายลำโพงยาว ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ที่ถามหากันเข้ามาของหมดเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นตัวสายไว้ทำสายลำโพงโดยตรงเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเนี่ยครับตามนี้เลย อ่านเอาเองเด้อเนี่ยครับเขาจะเขียนมาอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านในจะเป็นสี่คอเด้อพี่น้องนะครับ เป็นสายสี่คอนะครับ ก็เป็นขนาด สองจุดห้า โอ้ สองจุดห้า นี่ทำเบสได้เลยนะ เหมาะมากครับพี่น้อง มีสี่คอก็สำหรับพี่น้องท่านใดที่ขี้เกียจเก็บสายเนาะ อันนี้ก็คือสี่เส้นรวมกันเลยนะครับ ก็เอาไปจับคู่กันเอานะครับ ว่าจะแดงคู่ขาวหรือจะแดงคู่ดำนะครับ น้ำเงินคู่เทาอะไรอย่างเงี้ยนะ อันไหนเป็นบวกอันไหนเป็นลบก็จัดกันเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ผมจะตัดให้ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ทุกเส้นมีลูกศรชี้บอกหมดเลยนะครับ ก็ถ้าความเข้าใจของผมนะ ลูกศรตัวนี้น่าจะชี้ไปทางตู้ลำโพงนะ อันนี้น่าจะใส่ฝั่งตู้ลำโพงนะนะครับ ยาว ยี่สิบห้า เมตรครับ เป็นระยะที่เล่นเครื่องเสียงได้สบายเลยยาวมากนะครับ นู่นถึงต้นมะม่วงเลยพี่น้องไปไกลมากนะครับ ใครที่ไม่ทันนะครับ ตอนนี้ของเข้าแล้วเด้อ ผมจะตัด ยี่สิบห้า เมตร ห้าสิบ เมตร แล้วก็ยกม้วนนะครับ อยากได้ราคาก็ทักมา แต่ว่า ยี่สิบห้า เมตร รวมส่งให้เลย นี่พร้อมหัวสเปคคอนอย่างดี ขอบคุณบริษัทที่ส่งราคาพิเศษมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ผมส่งให้ทุนแล้วกันเนาะ ก็พี่น้องจะได้ไม่ต้องเสียเพิ่ม ปกตินี่ซื้อมีแต่ ห้าสิบหกสิบ เลยนะรุ่นนี้นะครับ อันนี้มิซูมินะครับ เป็นหัวสเปคคอนแบบนี้เลยอย่างดีเลยนะ นี่เป็นหัวสเปคคอนอย่างดีเลยนะ แถมให้สี่ตัวก็คือหนึ่งเส้นเข้าได้สองครบเลย ก็คือหน้าสองหลังสองนะครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย รวมส่งเหมือนเดิม ใครที่จะเอาก็ add ไลน์เบอร์ที่ผมลงให้มาได้เลยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รอรับที่บ้านได้เลยเด้อนะครับ ผมรวมส่งให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่เอาสายก็ลบออกหนึ่งร้อยนะครับ มาแล้วนะพี่น้อง ใครที่ไม่ทันนะ ใครที่ไม่ทันสั่งไว้รีบมาเอาเด้อนะครับ ผมก็รอบนี้มีมาไม่เยอะหรอกนะครับ ก็เดี๋ยวจะทยอยตัดให้แล้วนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าสั่งเรียบร้อย ก็เนี่ยจัดให้เลยพร้อมหัวสเปคคอนอย่างดีให้นะครับ สี่อัน หัวสเปคคอนนี่ไม่ได้คิดกำไรนะ หัวสเปคคอนนี่ก็คือให้เป็นต้นทุนไปเลยนะครับ ก็ ให้พี่น้อง ได้เอาไปใช้งานกันนะครับก็ หาสินค้าที่มันประหยัดค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะถูกด้วยนะครับก็จะพยายามคัดหามาให้อีกแล้วกันนะครับส่วนสายใครที่ไม่ทันหลังช่วงก่อนปีใหม่เนาะตอนนี้มาแล้วเด้อใครจะเอาโทรมาได้เลยหรือจะ add ไลน์เข้ามาบอกว่าเอาสายครับยาวยี่สิบห้าเมตรนะครับก็เดี๋ยวผมส่งเลขบัญชีให้ราคารวมส่งก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับสายลำโพงอย่างดีหนึ่งเส้นมีสีไส้อยู่ด้านในคุ้มมากพี่น้องนี่เห็นไหมเนี่ยครับต่อได้สายขวาเลยนะ Channel A Channel B ได้เลยแต่ว่าเป็นสายเส้นเดียวสายอย่างดีนะชนวนหนาด้วยเด้อพี่น้องนี่ครับชนวนนี่อย่างหนาเลยนะเออนะครับเนี่ยเหมาะสำหรับ ใครที่ข้ามถนนรถเหยียบอย่างเงี้ยตัวนี้เยี่ยมมากนะครับสายลำโพงอย่างดีโทรมาใครจะเอานะครับ